ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี มีเป้าหมายอันมุ่งมั่นที่จะยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคเกษตรไทยให้ก้าวไกลสู่สากล หนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญนั้นคือเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น ซึ่งมุ่งหมายจะใช้จุดเด่นด้านอัตลักษณ์ ภูมิปัญญาท้องถิ่น และพืชผลเขตร้อนมาเป็นพลังขับเคลื่อนสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรไทย กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ตระหนักถึงความสำคัญนี้ จึงได้ริเริ่มโครงการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น ตั้งแต่ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมุ่งเน้นที่การพัฒนาองค์ความรู้และต่อยอดสินค้าเกษตรใน สี่ กลุ่มหลัก ได้แก่ ข้าว ผลไม้ หม่อนไหม และปศุสัตว์ โคเนื้อ นับตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการได้เริ่มต้นพัฒนาองค์ความรู้ต่อยอดสินค้าใน สี่ กลุ่มหลัก และขยายผลต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอด สอง ปีที่ผ่านมา เราได้เห็นผลสัมฤทธิ์ที่ชัดเจน โดยมูลค่าการจำหน่ายสินค้าของสถาบันเกษตรที่เข้าร่วม เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สร้างรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้แก่สมาชิกอย่างเป็นรูปธรรม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เพื่อเป้าหมายสำคัญที่จะสนับสนุนเกษตรกรไทย เราจึงมุ่งมั่นสานต่อความสำเร็จ และได้ขยายผลสถาบันเกษตรกรถึง แปดสิบห้า แห่งใน สี่สิบเจ็ด จังหวัด ครอบคลุม ห้า สินค้าหลักสำคัญ ได้แก่ ผลไม้ ยี่สิบแปด แห่ง ยี่สิบสอง จังหวัด ข้าว สิบเก้า แห่ง สิบสาม จังหวัด ผ้าไหมผ้าทอ ยี่สิบแปด แห่ง ยี่สิบสาม จังหวัด โคเนื้อ สาม แห่ง สาม จังหวัด ผลิตภัณฑ์ชุมชน เจ็ด แห่ง เจ็ด จังหวัด โดยโครงการได้แบ่งสถาบันเกษตรกรออกเป็น สอง กลุ่ม ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มพัฒนาต่อยอด คือกลุ่มที่เคยเข้าร่วมโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะได้รับการส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับและเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า สอง กลุ่มผลักดันใหม่ คือกลุ่มที่เคยเข้าร่วมครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อผลักดันให้สินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชนสามารถเข้าถึงช่องทางตลาดใหม่ๆ ได้อย่างกว้างขวาง เพื่อตอกย้ำคุณค่าที่แท้จริงของสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น เราจึงพัฒนาศักยภาพด้านการตลาด สร้างการรับรู้และเชื่อมโยงผู้บริโภคโดยตรง เพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคง เข้มแข็ง และขับเคลื่อนภาคการเกษตรไทยให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และยั่งยืน แผนปฏิบัติงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองพัฒนาสหกรณ์ภาคการเกษตรและกลุ่มเกษตรกร ได้จัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย อาทิ หนึ่ง โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการกำหนดแนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนาสินค้าอัตลักษณ์พื้นถิ่นของสถาบันเกษตรกร สอง กิจกรรมอบรมของส่วนกลางส่วนภูมิภาคที่จัดเพื่อต่อยอดสำหรับกลุ่มพัฒนาต่อยอด กลุ่มผลักดันใหม่ และการประชาสัมพันธ์การตลาด หรือ Bottom Up สาม กิจกรรมแสดงสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น ผลิตภัณฑ์ชุมชน และสินค้าสหกรณ์ เพื่อเชื่อมโยงอัตลักษณ์พื้นถิ่น เจ็ด ครั้ง สี่ กิจกรรมอบรมส่วนกลาง ร่วมกับกองพัฒนาสหกรณ์ด้านการเงินและร้านค้า กิจกรรมที่เสริมศักยภาพและเชื่อมโยงเครือข่ายการท่องเที่ยวร่วมกับหน่วยงาน ห้า กิจกรรมอบรมเชื่อมโยงในการพัฒนาสหกรณ์ต้นแบบในการขับเคลื่อนสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น เชื่อมโยงสู่ภาคการผลิตอื่น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรมีมูลค่าการจำหน่ายเพิ่มขึ้น และมีผลลัพธ์ที่เป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร จากจำนวน ห้าสิบเจ็ด แห่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบห้า แห่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีมูลค่าการจำหน่ายถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง กิจกรรมภายใต้โครงการถูกออกแบบมาอย่างครบวงจร เพื่อตอบสนองวัตถุประสงค์หลักในการเพิ่มมูลค่าสินค้า พัฒนาศักยภาพ และขยายโอกาสทางการตลาด กิจกรรมที่ หนึ่ง การพัฒนาและเพิ่มมูลค่าสินค้า การอบรมเชิงปฏิบัติการ มีการจัดอบรมทั้งสำหรับกลุ่มพัฒนาต่อยอด และกลุ่มผลักดันใหม่ การพัฒนาสหกรณ์ต้นแบบ มีกิจกรรมคัดเลือกสหกรณ์ต้นแบบ เพื่อเป็นตัวอย่างในการขับเคลื่อนสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น และเชื่อมโยงสู่ภาคการผลิตอื่น เช่น การท่องเที่ยว กิจกรรมที่ สอง การส่งเสริมการตลาดและการขยายช่องทางจำหน่าย การตลาดออนไลน์ มีการอบรมส่งเสริมใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อการตลาดออนไลน์โดยเฉพาะ การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า โครงการจัดให้มีการแสดงและจำหน่ายสินค้า ณ สหกรณ์ที่เชื่อมโยงด้านการตลาด เพื่อสร้างเครือข่ายและขยายช่องทางการตลาด กิจกรรมที่ สาม การเชื่อมโยงเครือข่าย ได้แก่ การสร้างเครือข่ายการท่องเที่ยว จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มศักยภาพการเชื่อมโยงเครือข่ายการท่องเที่ยว ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งช่วยสร้างรายได้เพิ่มเติมและเพิ่มโอกาสให้สินค้าเป็นที่รู้จัก ทั้งนี้ การดำเนินกิจกรรมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองพัฒนาสหกรณ์ภาคการเกษตรและกลุ่มเกษตรกร ได้มองเห็นถึงการพัฒนาโครงการอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มโอกาสให้กับเกษตรกรไทยได้โชว์ศักยภาพ และเพิ่มการมองเห็นสินค้าไทยให้ไประดับสากล จึงมุ่งมั่นที่จะสานต่อและต่อยอดการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และปีต่อๆไป เพื่อให้ภาคเกษตรไทยก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน